เกล็ดกีฬาน่ารู้ ยูโดเป็นศิลปะป้องกันตัวประเภทหนึ่ง ที่ถือกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีมาแต่ดึกดำบรรพ์ปัจจุบันมีผู้นิยมฝึกหัดเล่นกันอย่างแพร่หลาย ไปทั่วโลก ยูโดเป็นรูปแบบของการป้องกันตัว โดยยูโดมีชื่อเต็มว่าโคโดกันยูโด เดิมทีเดียว เรียกกันว่ายูยิตสู ซึ่งเป็นวิชาที่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีอาวุธด้วยมือเปล่า และเป็นการทำลายจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ในประเทศญี่ปุ่น มีการเล่นยูยิตสูกันอย่างแพร่หลายมาก การต่อสู้แบบยูยิตสูมิได้มุ่งที่จะทำให้คู่ต่อสู้มีอันตรายถึงชีวิต แต่มีจุดประสงค์เพื่อทำให้คู่ต่อสู้ได้รับบาดเจ็บ และยอมแพ้ วิชายูยิตสูได้เสื่อมความนิยมลงหลังจากที่ญี่ปุ่นได้ปฏิวัติวัฒนธรรมในยุคเมจิ กำเนิดยูโดมาจากชาวญี่ปุ่นที่ชื่อจิโคโร่คาโนะชาวเมืองชิโรโกะได้อพยพครอบครัวมาอยู่ที่กรุงโตเกียว ในเริ่มแรกท่านจิโรโกคาโนะได้ต่อสู้กับอุปสรรคจากบุคคลหลาย ๆ ฝ่าย เพื่อให้เกิดการยอมรับในวิชายูโด โดยเฉพาะจากบุคคลที่นิยมอารยธรรมตะวันตก บุคคลพวกนี้ไม่ยอมรับว่ายูโดเป็นสิ่งที่เกิดใหม่ และดีกว่ายูยิสู ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กรมตำรวจญี่ปุ่น ได้จัดการแข่งขันระหว่างยูโดกับยูยิสูขึ้น โดยแบ่งเป็นฝ่ายละ สิบห้า คน ผลการแข่งขันปรากฏว่ายูโดชนะ สิบสาม เสมอ สอง คน เมื่อผลปรากฏเช่นนี้ทำให้ประชาชนเริ่มสนใจยูโดมากขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้ก่อตั้งสหพันธ์ยูโดระหว่างประเทศขึ้น โดยมีประเทศต่างๆที่เข้าร่วมก่อตั้งครั้งแรกประมาณ ยี่สิบ ประเทศ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สหพันธ์ยูโดระหว่างชาติได้จัดให้มีการแข่งขันเพื่อความชนะเลิศยูโดระหว่างชาติขึ้น โดยอยู่การอำนวยการของสหพันธ์ยูโดระหว่างประเทศโดโดกัน และหนังสือพิมพ์อาซาอีซัมบุน ซึ่งทั้งสององค์กรช่วยกันจัดการแข่งขันนี้ขึ้นมา
ก็วันนี้นะเอาเล่นอุชิมาตะแล้วกันท่าที่พี่ถนัดก็ส่วนอุชิมาตะการจับได้เปรียบก็คือนี่จับอยู่ใต้ข้อศอกนิดนึงแล้วก็มือจะจับปกหรือจับตรงนี้ก็ได้และการเข้าน่าจะเคยเรียนมาแล้วแต่ของพี่การเข้ามันจะแบบใช้ขาก้าวเข้าไปจังหวะหนึ่งให้คู่ต่อสู้เสียหลักแล้วก็เอาขาออกมาดีดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มือต้อง control คู่ต่อสู้ให้ลงกับพื้น นี่คือท่าแรกที่พี่จะสอนแล้วก็ ท่าที่สองคือ ท่าโอจิกะริ ก็จับคล้ายๆกันจับอย่างนี้ แต่พี่จะถนัดจับปก แต่ท่าเมื่อกี้คือพี่จับข้างบน ท่านี้คือพี่จับตรงนี้แล้วก็ เหมือนกันจังหวะเดียวกันเข้าไปชนให้คู่ต่อสู้ถอยหลัง แล้วก็ตามเข้ามาเกี่ยว มือ ให้ลงไปข้างล่าง control คู่ต่อสู้ให้ลงไปข้างล่าง ก็ท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองก็จับเหมือนเดิม จับปกเราเกี่ยวข้างไหนเกี่ยวข้างนี้ก็
เกี่ยวข้าง
เข้าแบบเมื่อกี้แล้วเราก็เกี่ยวเลย ต่อไปพี่มาสอนการชิงจับนะครับ การชิงจับความสำคัญของมันคือเวลาต่อสู้นะครับเราต้องจับให้ได้เปรียบ ให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับถ้าจับได้เปรียบเปอร์เซ็นต์การชนะเราก็จะสูงขึ้นนะครับถ้าเราจับ เอื้อมมาปุ๊บจับ เราจับให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้มือเขาจะจับเราไม่ได้ เราต้องคุมเขาให้ได้แล้วก็ มืออีกข้างนึงก็ จับให้ได้เปรียบกดเขาไว้ อย่างนี้คู่ต่อสู้จะทำอะไรเราไม่ถนัด ถ้าสมมุติเราปล่อยให้เขาจับจับพี่มา ถ้าสมมติปล่อยให้จับเราจับไม่ได้ นี่คือเรา ก็เข้าท่าเรายากเข้าท่าของเรายาก สมมุติเราโดนจับเมื่อกี้ชิงจับไปแล้ว การปลด สำคัญเหมือนกันถ้าเขาจับเราได้ปุ๊บให้เราปลด ปลดออก แล้วเราก็จับให้เราได้เปรียบ จากที่เราเสียเปรียบเราจะมาได้เปรียบในการปลด จะทำให้เราเข้าท่าได้มากขึ้น ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ท่าแรกท่าที่สองก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับอยากให้ไปฝึกให้มากๆถ้าอยากติดทีมชาติเหมือนพี่นะ ตั้งใจฝึกซ้อมห้ามอู้ห้ามขี้เกียจแล้วก็ชิงจับเมื่อกี้แบบเหมือนจะยังแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็ให้ไปฝึกมากขึ้น และสำหรับกีฬายูโดนี่มันใช้ป้องกันตัว อย่าเอาไปใช้ทำร้ายผู้อื่น ใช้เมื่อจำเป็นเราเก่งแค่บนสังเวียนอย่าไปเก่งข้างนอก
วันนี้ผมก็ขอบคุณพี่เตอร์มากเลยนะครับ ที่มาช่วยสอนผม ผมจะพยายามทำที่พี่แนะนำไปครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้ซ้อมกันอีกเดี๋ยวพี่มีอะไรเดี๋ยวพี่จะสอนให้เรื่อยๆแต่ที่พี่สอนไปวันนี้ก็ตั้งใจเอาไปฝึกซ้อมอย่าอู้อย่าขี้เกียจ
ครับ
ขยันมากๆเดี๋ยวจะได้ติดทีมชาติเหมือนพี่
ครับ
ช่วงช็อตเด็ดไอดอล
ช่วงช็อตเด็ดไอดอลนะครับผมมี เทคนิคการป้องกันตัวเล็กๆน้อยๆครับที่จะฝากท่านผู้ชมโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับให้ป้องกันตัวได้ครับ ครับสำหรับ สมมุติเราโดนล็อกคอจากข้างหลังนะครับ โดนล็อกคอจากข้างหลังครับมือครับ ให้กด ให้กดผู้ที่ล็อกที่จะคิดทำร้ายเราไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ ดันตัวออกมาข้างๆครับ แล้วก็กดแขนลง กดแขนลงครับเราสามารถหักแขนเขาได้นะครับ ครับแล้วก็ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ กดแขนครับให้ติดกับตัวครับ ก้าวขาออกช้าๆครับ จับข้อศอกครับ แล้วบิดแล้วกดแขนเขาลงครับ นี่ครับ สำหรับเทคนิคการป้องกันตัวเมื่อกี้ครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ครับขอบคุณครับ